สำหรับผู้สนับสนุนในตอนนี้จะได้รับเป็นพวงกุญแจลายโมโนคุมะบอลบอลและโจ๊กเกอร์แอร์กุยนะครับ ตอนนี้ช่อง AiiRKi Channel มีระบบผู้ติดตามรายเดือนแล้วนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มสมัครนะครับสนับสนุนแอร์กิหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์เจ้าแอร์กุยหน้าชื่อนะครับเวลาคอมเมนต์บน YouTube และที่สำคัญนะครับผมแอร์กิจะทำการส่งของที่ระลึกให้เพื่อนๆทุกคนในทุกเดือนเลยนะครับผมสำหรับผู้ติดตามนะขอบคุณมากนะครับ
ผมเกิด
เออว่ะผมไม่สวยแล้ว
อ่า ใกล้ๆจุกเด็กกันแหละแต่ว่าอยู่ไกลโบสถ์มาก วิ่งมาโบสถ์เล็กนะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย อย่าแล้วเรากำลังจะตายกันหมด
ผมว่าอยู่หลุมหลังเครื่องมั้ง
ข้างหลังพี่บอยก็มีอีกคนนึง
มันไล่หลุมหลังเครื่องแหละ นั่นแหละมันมาแล้ว
มาแล้วตึกตักแล้ว
มันน่าจะตัดมาทางนี้นะไม่น่าจะวิ่งมาทางนี้นะ เฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเสียงมันไม่ใช่แจ็ควะ
อยู่ในโบสถ์แหละออกไปทางโบสถ์ตรงจุกเด็กอะ แมงมุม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 อยู่ตรง
เออเพราะว่าเสียงมันไม่ใช่แจ็ค
แมงมุมแมงมุมแมงมุมปีนออกไปตรงสุสาน
โยพี่ว่ะ
เฮ้ยนายต้องหาที่ โอ้ชุดโคตรผิวเลยว่ะ
ชุดพิวใช่ไหม
ชอบอ่ะ ชุดแม่งเกิน
บอกแล้ว
S อ่ะชุดมันคือ S S
แม่งโคตรผิวอ่ะ ชุดแม่งผิวจัด
skin S ยังไม่ผิวขนาดเนี้ยมีแค่เปิดหลัง
เซตจูก่อนเอาว่ะ พี่เฟดโดนว่ะ
บิงมาแล้วข่าวดี
โดนมันรู้แล้วว่าต้องเอาพี่เฟด บุคคลที่ชิลที่สุดในห้องตอนนี้
ห้องวีบทเล็กอ่ะ
เรียบร้อย
เว้ยเขาบิงเขาบิง
ใช่เขาเบง
ใช่บอกแล้วมันมีบิงแล้ว
ไอ้กี่มาเลยมาไอ้กี่มาแล้ว
เดี๋ยวผมอยู่หลุมหลังเครื่อง
เอกีคือไม่ได้อยู่ใกล้ไม่ได้ใกล้เคียงอ่ะแต่ว่ามีอาร์ดีโรส
มีโรเซ่ โรสอันดับสาม
ให้เขาดึงก่อนก็ได้มั้งไม่โอ้
เอาว่ะแฟมได้ว่ะ
คุณต้องไว้ใจแม่เหล็ก
ต้องมาบล็อกอ่ะ
เชื่อมั่นในนอตัน
เขาต้องมาบล็อกหน่อยอ่ะ
เขาไม่ยอมเจ็บหรอกเขาแค่ถ่วงเวลา
เครื่องกลางโบสถ์ก็มีนี่หว่า อ๋อวางตรงนี้เลย
ตัวนี้มันแฟมยากไงมันจับทำดักเด้ได้เลย
กำลังแอบซ้อนกำลังแอบซ้อน อาร์ดีโรส กลับมาแล้วว่ะกลับมาโคตรไวเราอสรพิษ แย่แล้วว่ะ อ่ะมายอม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 เทรดให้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 ไม่มีไทยไงเทรดให้ก็ได้ตามต่อเอาจริงเอาจัง
อย่าแล้วมัน เอาต่อเอาสุด
สไตล์เดิมอ่ะคือถ้าจะเอาใครแกก็เอาสุดอะ วีโบสเล็กโบสเล็กเล่นได้แต่เป็นห้องวี
<laughs>
ผมได้บันทึกภาพคนร้ายไปละ เดี๋ยวลูกเองแล้วก็ปั่นไฟ แม่เหล็กพยายามที่จะแฟมให้กำลังลากไปหาแอร์
ตามมาทางผมเหรอ
จากลมแรง
เอาแอมมาตีหน่อย
ใช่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 
ได้พี่เฟรด เขาเขาไอ้นี่เขาดัก กลับมาเล่นได้พี่เฟรด เล่นได้ผมแกะไว้แล้วพี่เฟรดทั้งวันตรงนี้ เฮ้ย เขาเขายืนอยู่ตรงฝั่งสุดทาง ปีนขึ้นมาพี่เฟรดทั้งวัน เขาปีนตามไม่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 เขาดัก อ้อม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 มาขวา หลับไปซ้าย เอาว่ะกล่อง slow motion ว่ะ
โอสี่เก้าดีก็เอาดีก็เอาดี
เข้าโบสถ์มีรูป
ต้องกระทืบอ่ะไม่กระทืบกันทั้งวันอ่ะ เอาว่ะวนกล่องเพลง
เข้าเข้าโบสถ์จากฝั่งกำแพงแตกมีรูปอยู่
พี่พี่เฟรดคงไม่เข้าอ่ะพี่เฟรดคงอยู่ยาวอ่ะ พี่เฟรดเขาหลง
อ่ะเขาหลงวะ
เอ้ยมาเอาคิกเก็ตต่อ
เขาผิดทาง
อยู่กลางโบสถ์อยู่กลางโบสถ์แม่เหล็กอยู่พรมแดง
หลงเฉยหลงได้ไงวะ
เขากระทืบกล่องเพลงแล้ว โอ้โหแดดใหญ่
ใหญ่อย่างเยอะใหญ่แบบโอ้โหมหาศาล
อย่าเยอะจัดนะครับ
หิวจัดเลยว่ะ แต่ง
โอ้ย มันจะยิงใหญ่ซ้ำ ผมโดนหนืดแบบตลอดไป
เข้ามาในโบสถ์มีรูปอยู่อะทางฝั่งกำแพง
โดนหนืดมาตลอดไป โอ้ยต้องตีใช่แล้ว
ปั่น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 กลางโบสถ์นั่งไปเฟสหนึ่งไม่ต้อง
เจ้าแมงมุม แกโดนใหญ่ก็คือตัวปลิวหายไปเลยผมอะ
โหใหญ่แม่งเยอะจัดเดี๋ยวเคลียร์ใหญ่ให้
โอ้โห
หืมใหญ่แบบตลอดกาลนานแค่ไหน
อยู่ในไม้อยู่ในไม้ เห็นว่ะ
มันเอาจังวะ
เออเอาเครื่องหกสิบแล้ว อุ้มว่ะ
โอเคเข้าใจ
น่ะตัวใหญ่ๆในไม้โคตรน่าพับเลย มันมีใยสีเขียวห้อยอยู่ที่ตูด
โคตร อ่อนนะ
ผมไปโดนใยแบบโคตรแน่นน่ะ
มันพุ่งมาแบบแมงมุมมุมบ้านี่ไงโอ้โหบิงยัดเลยว่ะ
นอร์ตันต้องมาแล้วความหวังอย่างที่
อุ้มไปแล้วด้วย อืม
นักสำรวจเลย
จะอุ้มจะโชว์อุ้มตีอะจังหวะเนี้ย
มีนอร์ตันน่าจะอุ้มตียาก
ใหญ่มันเยอะด้วยดิ
นอร์ตันโดนยิงใยหนึ่งทีตีซ้ำได้เลย นอร์ตันนายต้องมาแล้ว
อืม อาร์ เอ็น Rose
นอร์ตันเราจะเลยเฟส เรียบร้อยว่ะดึงตอนเลยเฟสไปแล้วว่ะ
เฮ้ย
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 ต้องตีกันแอร์ตายนะ เปิดประตูให้เปิดประตูให้มันนึง
ไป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 
อ่ะวางรูป เสพ
แยกกัน
พรมแดงพรมแดงเพิ่งเปิดพรม
รูปศิลป์เสพงานศิลป์
ผมกำลังไปเล่นรูปภาพที่พี่บอยวางไว้ตรงกลางโบสถ์
แดง
เออนั่นแหละโอเค
พรมแดงใช่ไหม
อ่า
ใช่
เฮ้ยมันไม่ตามมันไปพรมแดง มันเดินที่พรมแดงแล้ว
มาผมแดงจริงมาจริงมาจริงรอบนี้จะฆ่าจริง
ประตูหกสิบประตูหกสิบ
แล้ว ประตูพรมแดงเหรอ
เออ
เอ้ย หักมาเอาผม แย่แล้วผมแตกขาประตูแล้วนอนนอนจังหวะนี้เร็วๆ อย่าทำหนู
<laughs> นี่ทำหนู
เอ้ย
เปิดได้ไหมนั่นน่ะ
เอ้ยยากอยู่ใกล้จัดอันตรายเกินอันตรายเกินอันตรายเกิน
แม่งทำดักเด้ได้ด้วยเนี่ย
ใครจะเปิดวะเนี่ยเปิดไม่ได้
ชิบหายแล้วพี่เฟรดตายนั่นน่ะเปิดประตูได้ไหม
แย่แล้ว
ไม่ตายยังไม่ตาย
เกยังไม่ตายเกยังนั่งอีกทีนึง
ตาย เอาเหรอได้ทีเหรอ ไม่ว่า
แย่แล้วไอ้ตัวเห็บมันมาแล้ว หนีแล้ว
เฮ้ยมันกลับมาอุ้มว่ะ
เออเฮ้ย โดนแม่เหล็กดูดอยู่
มันแค่แกล้งแกล้งจะเอาอุ้มแอร์กิมาเลยแอร์กิมาเลยมันแค่มันรอรอประตูมันรอประตู
เขาไม่ให้เปิดประตูนี้
ใช่มันแค่แกล้งแกล้งมาอุ้มเลยมันไม่อุ้มหรอก
แม่เหล็กธรรมดาอยู่แต่เหลี่ยมนี้ไม่ไม่ไม่น่าเข้าอ่ะ
ไปเฟรดเราไปกรุ๊ปกันดีกว่า เฮ้ยมันกลับไปที่เดิม ฝืนจัดอะคนเรา
แต่แอร์ตายแล้วดีประเด็น
ใช่ผมว่าโคตรเสี่ยงเลย มีใครอยู่กลางโบสถ์ไหม
นาน โดนไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ฮิวฮิวกันไปฮิวกันไปมันมันไม่อุ้มหรอกมันจะแต่ประตู
มันก็อุ้ม
แอร์กิมาเร็ว
มาไหน
เดี๋ยวพี่คาดออกไป
เฮ้ยเฮ้ยแม่งมาเทอร์โบแล้วเทอร์โบแม่งอาจารย์ปิงเพราะเทอร์โบ
อาจารย์ปิงวะ
เฮ้ยกลับไป
<laughs> กับ
เดี๋ยวแอร์อยู่ไหน
ผมอยู่ดุมหลัง
กลางโบสถ์
แอร์รอแอร์รอแอร์รอก่อนแอร์รอก่อน
เครื่อง
โอ้ยแย่แล้ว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 
เอ้า
แม่งจานปิงคอเทอร์โบมาแล้วแต่แม่เหล็กยังลุกได้อยู่ เฮ้ยอย่าพึ่งดิประตูยังไม่เปิดใจ้เย็นแอร์ตายแล้ว
ชิบหายแล ว โอ้มันจะใส่สุดผมไม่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 มันเอาคนลุกเอง
บล็อกให้ เร็วๆ
ผมมึงจะหมุนตีได้อีก
ชิบหายแล้ว เราจะตายกันหมด
โคตรชุลมุนสำเพ็งแตก
กำลังคานออกกำลังคานกำลังคาน
ต้องเคลียร์ใยว่ะ ต้องสละชีพเคลียร์ใยว่ะ
ต้องฮิวเพื่อนมาฮิวเร็วนะสำรวจเล่ โอ้
ออกไปสามคนก่อนก็ได้เร็วๆออกไปสองคน
เฮ้ยมันพาไปโคตรไกลอ่ะ
ออกไปแอร์ออกไป
ไม่พี่เฟด
ออกไปขอร้อง
ไม่พี่เฟด
โอ้โหโคตรไกล
ออกไปเร็วออกไป
มามาผมยังตายได้อ่ยู่
ไม
เอาเรื่องว่ะ เคลียร์ใยให้หมดแบบ unlimited
เอาแอร์วะเอาแอร์
เออเอาจริงผมกำลังให้มันมาดูรูปถ่าย รูปวาดสุดหันษาใครก็ได้ ใครก็ได้หน้าโบสถ์
ใครก็ได้ไม่มี
หน้าโบสถ์
หน้าโบสถ์ นี่ไงแม่เหล็กอ่ะ
หน้าโบสถ์ ใครก็ได้
ไม่มีใครก็ได้แล้วจังหวะนี้แม่เหล็กแม่เหล็กแม่เหล็กเอาได้แล้วเอ
ใครก็ได้ ใครก็ได้
อลืมประตูมา
มันจะยิงใหญ่เออ
มัน โคตรมัน
โคตร เอาพลัง
นายแค่ปั่นไฟอย่างเดียวก็พอ
มันอาจจะไม่ปั่นนะอาจจะไปยืนหา hunter กดอีโม
เฮ้ย
ปลดรอบเป้า
ตึกตักแล้ว ชิบหายแล้วแมงมุมออกมาจากโบสถ์ใหญ่
โอ้โหล่อเป้าไม่มา
เฮ้ยผมพามาตรงนี้อะลูก้า
ไม่เห็นพี่ปะ
ดักดักดักเอาลูก้าแล้วลากใส่ลูก้า
ให้เขาดักไปดิ ให้เขาดักไปดิ
เบลเล่นแรงเสร็จจะเล่นต่อเลย
เอา เอาลูก้าใช่ปะ
ลูก้าก็พิเศษ
เอาพี่เนี่ย
ใช่ เขาขึงใยสแต็กสามชั้นแล้ว
แกอยากจัดไม่คนตีจังเลยอ่ะ
ไม่ได้ เขาน่าจะเป็นบิงอะ
กล้าบอกไม่มีใครพับไม้ให้อ่ะโคตรแย่ไม่มีใครเข้า
ต้นเรือ skin ทอง มันสวยไหมไม่เลย
ไม่โอเค
ต้นเลสกินทอง
อืมไม่มีความออร่าทองใดทั้งสิ้น
ติ๊บเขาปั่นอยู่ปะเนี่ย
ไม่รู้เขาว่ะเขาเงียบไปเลย
ปั่นแล้วมั้ง
เอาปั่นเสร็จแล้ว
เออ ไหนอะ friendly hunter แม่งไม่มีความ friendly สักนิด
<laughs> มาถึงไล่สุดเลยออกมาจากโบสถ์แล้วขึงใหญ่ขึงขัง
หวดจริงจัง
เฮ้ยโจรเขามาเล่นกันเล่นกับเราด้วยอ่ะ โจรเขาโดนไล่แทนเราอ่ะมัน
ครับ เอาแล้วปลดล็อก
เอาเฮ้ย
เขาเดินเล่นกับเราเลยอะอ้าว
skill เอาแล้วกด
นี่นี่
ผมบอก
สเปรย์ว่ะ
นี่ผมนี่ยังชอบ
เออตีบว่ะตีบล่อซื้อว่ะแจก skill แมงมุมแล้วก็ย้อนกลับว่ะ โดนบิงยัดแน่
มันว่ะ
ตีบโดนแทนเหรอ
อืม
อืมอยู่ดีเขาก็มาเดินตัดหน้าเราอะเดินเล่นๆอ่ะ เอ้ยตัดหน้าพี่ดิ
โดนยิงใหญ่แล้วหนึ่งที
<laughs>
เรียบร้อยวายุสันว่ะ
อันสั่นเลยว่ะ
เครื่องเป็นสามเหลี่ยมเลยว่ะ
ลมดีอันสั่นว่ะ
กลางโบสถ์กำแพงแตกบ้านเล็ก
หิวไหม
เดี๋ยวเข้าไปดึงให้แล้วกัน
มันจะไม่ช้าหรอฮิวคาฮิวคาใหญ่อะ
ไม่เป็นไรคนคนช้าคือคนที่โดนฮิว คนฮิวไม่ช้า
มันมันจะอะไรยากอาจจะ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 ขึงใยขนาดนี้วะ
แกน่ะมันจบแล้วแมงมุม
ดูมันขึงใยเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
เฮ้ยใยสวยว่ะ
แม่งขึงใยกัน
ใจสีสัน
ใช่ไหมยายสวยเนาะแบบใหม่แบบใหม่
ใยหิมะ
ขายเครื่องอย่างบ้างวันเนี้ย
ไอ้กี่กลางโบสถ์
ได้
ใช่ขาดสองเครื่องเลย
กลางโบสถ์อ่ะ
แก้โคตรนานใยนรก
ใช่แก้นานเกิน แก้นานแบบนานนานนานสุดละมั้ง
กำลังจะเข้าไปปั่นกลางโบสถ์
มันกำลังจะเอาตีฟว่ะ ผมพยายาม ป่วน ให้ตีฟมันไม่ตายเร็ว เอา
ถ้ามันวางตรงโขดหินได้เอ๊ะตรงหินข้างโบสถ์ได้มันป่าใหญ่ทีนี่ไม่ใช่เรือไปอะ
ไปเอ้ยสวยสวยแฟมได้ แมงมุมโมโหว่ะจะแวะแผลผมว่ะ มาได้ เทเลยว่ะ
เฮ้ยเทเลว่ะ เครื่องบดเล็กค้างอยู่ห้าสิบ
เอาว่ะตีเปิดกล่องว่ะ
ห้องวีอยู่กลางโบสถ์
อยู่ให้อยู่ให้เพื่อนเออ เครื่องตอนนี้เป็นยังไงบ้างสองเครื่อง
เครื่องกลางโบสถ์แปดสิบ
มีเครื่องบดเล็กอะ
แล้วก็โบสถ์เล็กห้าสิบ
เขาอาจจะเอาไหนกับต้นเรือ
เล็กห้าสิบ
แต่ไม่เอาต้นเรือเอ้ยเอาต้นเรือ
ว่างั้นแหละ มันจะมาโชว์พ่นใหญ่
อืม
อย่า
อยากพ่นใยจะจัดเลยอะ
ผมจะไม่จ่ายนาฬิกา
ตีมันเดินเปิดกล่องเป็นไอ้นี่เลยวะคนขายของเล่น
เออ
โชว์โผล่หัวแล้วมายิง
โผล่หัวแล้วมายิง
อย่า
ใช่โมโหแล้วไม่
เชือกตีเข้ามา
แย่แล้วเพิ่งแปดสิบเปอร์เอง
สบาย ไว้จับจับจับสบาย สบาย
บายนี่ใครดึง เตรียมแล้ว
มันไปเครื่อง
ตีมันมาไวยังวะ
ยังไม่ถึงเครื่องเลยอะต้องให้มันตีหนึ่งทีแล้วติดเลยอะ พ่นใหญ่ฉลาด ติดได้เลย
เอ
สวยติ๊บ
๊
อยากโดนช้อนอะครับมาไล่ผมหน่อยผมจะทำ quest สักพักแตก
มันมาหาผมว่าแมงมุมอะ
เปิดบทเล็กอยู่อะ สามสิบแล้ว ไล่ผมที หลุมอยู่ตรงสุสาน
แมงมุมมาหาผม
โบสถ์เล็กเปิดแปดสิบแล้ว โบสถ์เล็กเปิดเก้าสิบเสร็จแล้วโบสถ์เล็ก
เออ
ช่วยอะไรไม่ได้
แมงมุมมันขึงขัง มันเป็น skill teleport นะ
ไม่แน่ใจเออไม่
อืม
ใช่ใช่
ได้เทไป
ผมก็กำลังพยายามฉีกบนคำบนเล็ก
ที่เปิดพรมแดงแล้วอะ
เปิดอยู่สองประตูอะแล้วก็หลุมอยู่สุสานอะ
Help
เที่ยว เที่ยวอย่างไร
Help
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
อยู่แปลว่า
เทอัด
ได้อยู่แปลว่าได้อยู่
<laughs>
อืมตีเข้าไป
แล้วโบสถ์ไอ้แล้วพรมแดงอ่ะพรมแดงเปิดยังไง
อ้อ เปิดแล้วเปิดแล้วหลุมอยู่สุสานด้วย
แล้วติโจรนะพี่เฟรดอยู่ไหน
โจรอยู่ประตู
ไม่เห็นนะเอานี่ไงวิ่งมาแล้ว
อยู่พรมแดง
ออกออกมาจัง
ออกแล้ว
ทางลับทางลับตรงนี้เพื่อน
ออกแล้วออกแล้วสวย
เออ ยอมแพ้เหรอตัวเด้งออกมาจากหลุมเลย
วิเขาก็เขาก็เดินสูงอยู่นะแต่เขาจะมาฝึก